นี่ตะกรุดทองคำนะครับเห็นไหม ด้านหลังตะกรุดทองคำ เหรียญนี้ก็ตะกรุดทองคำนะครับ ส่วน เหรียญนี้ครับเงินหน้าทองคำนะครับผมบอกเลยฮะอย่าไปแกะขายนะครับผมให้ราคาดีแล้วนะฮะวันนี้ครับอย่าไปแกะทองคำแท้ขายนะฮะ นี่วันนี้ก็มีมาแบ่งครับ4เหรียญครับผม นี่ก็มีส่งต่างประเทศด้วยนะครับนี่จะมีพวกนี้ส่ง ครับส่งสิงคโปร์มาเลนะครับ โอ้โหนี่สวยสวยอันนี้จะเป็นรุ่นเดียวกันกับนี่รุ่นนี้นะฮะจอบกระไหลเงินครับผมรุ่นเดียวกัน โอ้โหใส่กรอบแล้วสวยเลยเห็นไหม โคตรสวยอ่ะ อันนี้จะเป็นกรอบอิตาลีนะครับกรอบอิตาลีเลี่ยมกันน้ำ อันนี้ก็จะเป็นกรอบเลี่ยมธรรมดานะครับกรอบเลี่ยมกันน้ำธรรมดานะฮะส่งต่างประเทศก็ส่งนะครับ4องค์4เหรียญวันนี้นะครับ ตะกรุดทองคำแท้นะฮะ หลายคนรู้จักแน่นอนครับรวยคุณทองปี58นะครับแท้ทันนิยมครับผม มาส่อง นี่ตะกรุดทองคำอย่าแกะขายนะฮะผมให้ราคาดีอย่างเงี้ย บางคนชอบไปแกะขายไม่เอานะครับ อันนี้จะเป็นเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นตะกรุดทองคำที่บอกครับเห็นไหมมีโค้ดด้วยนะฮะ รวยคุณทองปี58นะฮะ หน้าทองทิพย์นะครับนี่โอ้โหมีโค้ด3จุดนะครับด้านหน้า นี่ตะกรุดทองคำแท้นะครับ เลข304นะฮะ304รวยคุณทองปี58แท้ทันนิยมนะฮะ สวยมากเห็นไหมทำได้สวยมากครับรุ่นนี้ฮะเห็นไหม มา ดูอีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่เหมือนกันนะฮะแตกต่างกันแค่โค้ด1350อันนี้อะไร1305หรือ1304นี่แหละ นี่โค้ดใบโพครับรวย อุณาโลม แล้วก็โค้ดนะนะครับด้านบน นี่ ยังสวยตะกรุดทองคำนี่ เห็นไหม ยังสวยอ่ะ แท้ทันนิยมหลวงพ่อรวยหลวงพ่อทองหลวงพ่อคูณนะครับสี่ วันนี้เบาๆนะฮะ ตะกรุดทองคำแท้ เอาไปเหรียญละ 1,000 พอ สภาพสวยมากครับเห็นไหมโอ้โหเหรียญไหนก็ได้เหมือนกันทั้งสองเหรียญนะฮะ ตะกรุดทองคำเนื้อทองแดงหน้ากากทองทิพย์ นี่ตะกรุดไม่มีบี้ไม่มีแบนนะฮะ สวยมากเหรียญละ 1,000 บาทท่านใดอยากได้แคปไปเลยครับ นี่ มา นี่ลืมบอกเลยโอ้โห ดูกล่องอย่างกระทองคำนะฮะ รวย100 ปี หลายคนถามหานะครับเนื้อเงินยาแดงนะฮะแพงที่สุดนะครับแรงที่สุดเลยนะครับรวย100 ปี ยังสวย นี่ ดูอ่ะส่องดีกว่า สวยมากเหรียญนี้ป้ายแดงเลยนะฮะ นี่100 ปีหลวงพ่อรวย ยาแดงนะครับ จีวรอย่างสวยเลยไม่หลุดไม่ล่อน คุยพื้นผิวด้วยนะฮะ นี่ มีเลขด้วยนะครับ เฮ้ย 12 4 3 1 2 3 4โอ้โห เฮ้ยเลขสวยครับผม โอ้โหเลขเรียงสลับแค่ตัวเดียวนะครับ ใช่ไหมอ่ะดูใหม่ เฮ้ยจริงด้วย โอ้โห เหรียญนี้ใครได้ไปถือว่าโชคดีครับ ปี 2564 ครับผม นี่หลังขาวๆดูยันเป็นแท่งเลยฮะเห็นไหม รวย100 ปีวัดตะโกเนื้อเงินยาแดงนะครับ เนื้อเงินยาแดงวันนี้ฟังราคาดีๆราคาเหรียญนี้เอาไป 1,400 บาท โอ้โห เลขสวย ราคานี้ ดูอีกทีสิ จริงด้วย1243 1234โอ้โห อย่างสวยอ่ะดูหลังขาวๆยันตั้งๆครับผม ดู สวยมากลงยา1,400เองอ่ะไม่เป็นไรท่านใดอยากได้แคปไปเลยครับให้เร็วให้ไวครับวันนี้ฮะ เรามาดู หน้าทองคำนะครับ หน้าทองคำแท้นะฮะ ดูฮะเหรียญนี้ครับ หลายคนถามหาเหมือนกันฮะ รุ่นนี้จะเป็นกฐินพระราชทานนะครับปีพ.ศ. 2564 ครับ ขึ้นชื่อว่ากฐินพระราชทานครับพระราชทานฟังดีๆ แค่นี้พอนะครับ รุ่นนี้กรรมการผมลืมบอกกก เฮ้ยเรียกอะไรวะ เลข35นี่หว่าเลข2หลัก อันนี้อยู่ในชุดกรรมการครับจัดสร้าง200เหรียญครับผม โอ้โห เราก็ลืม จะสร้าง200เหรียญ ชุดกรรมการนะครับนี่ เงินหน้าทองคำนะฮะเงินแท้หน้าทองคำแท้นะครับ วัดตะโกแท้ กฐินพระราชทานปี64โอ้โหดูขนาดอยู่ในซีนนั่นน่ะเพราะว่าเป็นซีลป้ายแดงครับ ถ้าออกจากซีลสวยแน่นอนนะฮะซีลจะขุ่นๆครับเพราะว่าผ่านมา4ปี นี่ป้ายแดง โค้ดรวยนะครับ ดูเลข35กกกรรมการ200เหรียญเท่านั้นครับ ดู นี่กฐินพระราชทานครับ2564นะฮะตรงนี้เลย นี่เลข2หลักอีกต่างหาก โคตรสวย เงินผิวกระจกหน้าทองคำอย่าไปแกะนะฮะ วาระดีด้วยวาระ กฐินพระราชทานมาฟังราคา เงินหน้าทองคำแบบนี้นะฮะ โอ้โหได้เลข2หลักด้วย เอา1,800 1,800ครับชุดกรรมการครับกฐินพระราชทานวาระดีหน้าทองคำนะครับเลข3หลักเลข2หลัก35 1,800 บาทท่านใดอยากได้แคปไปเลยครับ กฐินวัดตะโกครับผม รวยคุณทองหลวงพ่อคูณหลวงพ่อรวยหลวงพ่อทองเสก ตะกรุดทองคำ เหรียญละ 1,000 นะฮะ อันนี้ดิโอ้โหเลขสวยมากเลขพระก็สวย 1,400 ครับ 1,400 ฮะโอเคครับท่านใดอยากเช่าอยากปล่อยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไลน์เบอร์โทรไว้ให้ครับ แอดมาเลยครับ แอดมาเบอร์นี้เลย แอดเสร็จก็จะขึ้นโปรไฟล์นี้เลยครับออั๋นจำเริญบุญนี่ มีเพจด้วยครับเพจท่านใดสนใจก็ inbox ข้อความเพจมาได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตาม สวัสดีครับ